โอ้นู่นนะ เจ็บท้องนี่ไม่รู้เป็นอะไร เออ กินยาเข้าไปแล้วไม่หายอ่ะ โอ้เมื่อคืนนะไข้มึงว่าเออเขาเรียกว่าไข้อะไรไข้หัวลมอ่ะ มันหนาวข้างในใช่ไหมไม่รู้นี่ อยู่นิ่งๆมันก็ไข้ตอนแรกนึกว่าโอ้สงสัยติดโควิดแล้ว <laughs> อยู่นิ่งๆแล้วมันก็ไข้ขึ้นมาเฉยๆอ่ะโอ้ทรมานมากเมื่อคืนอ่ะ เนี่ยปวดท้องอ่ะ ไม่รู้นี่เป็นอะไรของมันไม่รู้ นู่นอ่ะไปเอาไปหยิบ iPad ตั้งอยู่ที่เครื่องซักผ้านะไม่ที เออ โอ้ไปตั้งไว้นู่นลืมนั่นน่ะ นั่นถ้าใครมือยาวเข้ามาหยิบไปก็หมดเลยนั่นน่ะ ไม่เห็นที ก็ถ้ามึงไม่ไปหยิบมาให้ก็ไม่รู้ทีนี้ว่าเอาไปตั้งไว้ไหน เออ โน ไหนอะเปิดทางไหน โอ้นี่ใคร มองไม่เห็น เออเดี๋ยวก่อน รหัสอะไรแล้ววะ ยุ่งเลยกูลืมรหัสอีนางรหัสอะไรแล้ววะ นางไลน์ไปถามลูกกูดิ ไม่รู้นี่ใครทักมาเยอะแยะ เนี่ย เออวันนี้หุ้นไหลดีนะ นั่นไง ไม่รู้นี่ ไม่รู้รหัสอะไร ไล่ไปถามลูกที เอาไปตั้งไว้นั่นก่อน ลืมนะนี่ ไม่วันนั้นหายไปทีหนึ่งแล้วระบบ iPhone นี่มันดีนะ วันนั้นหายไปทีนึงไปตามนี่ตามได้อืมขี้ค้านเอาเรื่องมันเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน ขี้ค้านเอาเรื่องมันถ้าเอาเรื่องก็เด็กเสียอนาคตเนาะมันเรียนอยู่ เด็กมันหยิบไปรู้เท่าไม่ถึงการนะ ธรรมดาเด็กมันก็อยากได้อะเนาะเด็ก เออไม่กลัวไปตั้งไว้ที่ร้านไง ถึงก็ คนเข้ามาซื้อของใช่ไหม ก็ไม่ได้เฉลียวใจเนาะไอเด็กนะมันเข้ามาตอนไหนไม่รู้มันก็หยิบไปนี่ไปตามได้สงขลานะอยู่หอพักเรียนมหาลัยปีหนึ่ง อืม มันมีระบบตามได้นะ ไอแอปเปิลนี่มันดีนะนั่นนะ เออตามได้อยู่หอพักสงขลาไปตามถึงนู่น นะขี้ค้านเอาเรื่อง ถ้าเอาเรื่องก็คือเด็กหมดอนาคตดูหุ้นที่หุ้นออกอะไร หุ้นไหลดีนะน้องๆน้องๆคนไหนที่ว่าเป็นสายหุ้นเนี่ยวันนี้นะหุ้นนะโอ้โหผ่านเลยอะ่ะ คือป้าวันเนี่ยได้จีนเช้าแล้ววันนี้ป้าวันส่งให้น้องๆเช้านะ เก้าโมงกว่าคือให้ทันจีนเช้าอ่ะเนาะ อืม ป้าวันได้สี่เด้งนะจีนเช้าวันนี้ ป้าวันหยุดแล้วนะป้าวันได้จีนเช้าสี่เด้งโอ้โห ปังมากอ่ะ เฮ้ยไหนแล้ววะไอชุดฮานอย ออกเลย อุ้ยฮานอยปังมากอ่ะ เออนอยสตาร์โอ้โหสองเด้งเลยมั้ง สองเด้งสามเด้งนอยสตาร์อือผ่านเลย โอ้ยน้องๆขาน้องๆคนไหนที่เล่นนอยเช้าหรือว่าเล่นหุ้นน่ะนะ ถ้าได้แล้วถ้าเลขป้าวันไหลไหลช่วงเช้าอย่างนี้นะถ้าน้องๆได้แล้วเนี่ยให้หยุดนะคะถ้าไม่หยุดเนี่ยถ้าเราไปต่ออีกเนี่ยแต่เดี๋ยวมันจะเสียนะคะ นะ ถ้าได้แล้วเราก็หยุดเลยเราไม่ต้องไปต่อแล้ว เออเนี่ย อุปังอ่ะ ไต้หวันก็ได้ โอ้ ไต้หวันก็ผ่านอ่ะโอเคเลยอ่ะ เนี่ยถ้าน้องๆจะเข้าไปหุ้นอีกก็ในวันนี้เคอีออกเลย เออเข้านิเคอีกับห้างเสงบ่ายนะเข้าได้นะ แต่จีนนี่ไม่ต้องเข้าแล้วเพราะจีนเนี่ยเข้ามาแล้วเขาจะไม่มาซ้ำกันนะคะน้องๆค่ะน้องๆสายหุ้นนะนะคะฟังป้าวันนะคะ อ่าช่วงบ่ายเนี่ยให้เข้าห้างเสงกับอานิเคอิเข้าได้นะแต่จีนบ่ายนะไม่ต้องเข้าแล้ว เพราะว่าเขามาแล้ว ถ้าเขามาแล้วเนี่ยเขาจะไม่มาอีกละเขาจะไม่มาซ้ำหุ้นนะคะเลขอ่าเลขหุ้นป้าวันน่ะนะคะแนวทางหุ้นป้าวันน่ะ ให้เข้าอ่านิเคอิบายแล้วก็ห้างเสงบายนะคะแต่จีนบายนะไม่ต้องเข้าแล้ว เพราะว่าถ้าจีนบ่ายช่วงเช้าเขามาแล้วเนี่ย ช่วงบ่ายไม่ต้องเข้าแล้วค่ะ โอ้นอยปังมากอะสองเด้งเลยอะเนาะโอ้โอเคผ่านเอาค่ะน้องๆค่ะอ่าเลขซอง ซองเลขซองเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งค่ะเลขวิ่งเลขตัวเดียวเลขวิ่งนะคะ อ่าเลขซองสายมาเลค่ะใครๆสนน้องๆคนไหนสนใจก็ทักมาเนาะเพราะว่าป้าวันเปิดรับแล้วเดี๋ยวถ้าเต็มแล้วเนี่ยป้าวันก็ จะปิดรับทันทีค่ะถ้าครบตามจำนวนคนแล้วนะคะ น้องๆคนไหนสนใจก็ทักมาเนาะไม่สนใจก็ผ่านนะคะ อ๋อ ถ้าเลขเขาไม่เข้าอ่า ที่น้องๆจองอ่าค่าซองมาเนี่ยเขาก็จะคืนให้นะคะ ถ้าเลขไม่เข้าเขาก็ไม่ได้เอาอะไรค่ะนะคะก็เท่ากับเราเนี่ยจับเสือมือเปล่าอะค่ะมันก็ดีกว่าเราไปงมอยู่เนาะ อืม เอาค่ะสนใจก็ทักมาอันนี้ก็จะเป็นลายกลุ่มเนาะซึ่งกลุ่มป้าวันนี่ก็ น้องๆหลายคนที่ว่าเขาไม่เล่นหุ้นเขาไม่เล่นหุ้นเขาไม่ชอบเขาเล่นหุ้นเขาไม่มีเวลาหรือว่าอ่าเขาไม่มีเวลาเล่นฮานอยหรือบางคนเขาก็ไม่ชอบอ่ะเนาะเขาก็ออกเขาก็น้องๆเขาก็ได้ออกมาอยู่อ่ากลุ่มหวยไทยหมดกลุ่มแนวทางรัฐบาลไทย ก็ประมาณสิบกว่าคนเนาะ ก็อันนี้ก็ที่นั่งก็ยังว่างอยู่เนาะก็น้องๆก็ลองทักเข้ามาเนาะ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจอ่าเลขต่างประเทศหุ้นนอย ลาว มาเลก็ทักมาค่ะไม่สนใจก็ผ่านนะคะแต่ว่าไม่รู้หุ้นวันนี้ปังมากหุ้นหุ้นเช้ากับนอยเช้าเนาะ โอ้ยนอยอะไรอะนอยสตาร์ ปังมากอะอืม คือหนึ่งสองสามสามเด้งแล้วเนาะนอยสตาร์ น้องๆคะถ้าน้องๆได้ช่วงเช้าแล้วเนี่ยป้าวันก็แนะนำให้หยุดนะคะถ้าว่าไม่หยุดเนี่ยแต่เดี๋ยวพอไปนอยช่วงเย็นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเลขมันจะไหลไหมนะคะเหมือนเช่นป้าวันเนี่ยป้าวันได้หุ้นช่วงเช้าได้หุ้นจีนเช้าแล้วเนี่ยคือได้สีเด้งแล้วอะป้าวันหยุดแล้วค่ะป้าวันไม่ไปไหนต่อละเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเอาใหม่เนาะ ถ้าเราไปต่อแล้วเราไม่รู้นั้นว่าตัวเลขมันจะเป็นยังไงเอาค่ะน้องๆค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ป้าวันก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวยเนาะวันนี้ป้าวันก็อ่าจะมาวางแนวทาง หลักสิบ ล่าง สิบพร้อมสิบกับหน่วยล่างนะคะ อ๋อก่อนจะไปดูตัวเลขกันก็มาฟังคำเตือนสักนิดเนาะ คำเตือนสูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีค่ะ เอ๊ะมันจะยังไงมันจะยังไงมันจะยังไง ป้าวันเนี่ย ยังไม่ได้เลขเด่นสักกระตัวเลยเพราะวันไม่มีเวลา เดี๋ยว ให้เหลือสักสองสามวันอย่างเงี้ยเดี๋ยวป้าวันค่อย หยุดงานแล้วเดี๋ยวป้าวัน ลงทีเดียวเลย เนาะ น้องๆไม่ต้องซีเรียสนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆสิบ ล่าง สิบหน่วยล่างนะคะป้าวันจะลงให้ทีเดียวเลย ซึ่งเดี๋ยวถ้าป้าวันไม่มีเวลาก็ไม่ได้มาลงให้เนาะเออ รัฐบาล อืม ฮานอยวันนี้นะน้องๆค่ะป้าวัน ย้ำเตือนนะคะว่ามาทั้งสองตัวนะคะเด่นฮานอยวันนี้นะคะมาทั้งสองตัวค่ะนะคะ ยังไงน้องๆก็ใช้วิจารณญาณเนาะจะลงทุนลงอะไรน้องๆก็เข้าไปดูหน่อยอ่าช่วงเช้าก่อนว่าเขาไหลอะไรเขามาอะไรถ้าเกิดน้อยช่วงเช้าเขาไหลตัวอ่าที่ป้าวันเน้นให้ก็ให้น้องๆลองเปลี่ยนสลับกันดูว่ามาเอาตัวที่ว่าตัวลองดูนะคะ แต่ว่ามานั่นแหละ ตัวที่ป้าวันเน้นให้อ่ะมานั่นแหละแต่ว่าเขาจะไหลไหมอ่ะอืม เนาะ โอ้ตายแล้วเจ็บท้องจัง นางไอ้นั่นนะเครื่องคิดเลขอ่ะ แน่รัฐบาลไทย ป้าวันก็จะมาวางแนวทางสองตัวล่างให้จะมาหรือไม่มาป้าวันก็ไม่รู้เนาะ ป้าวันก็ทำไปตามสูตรอะ ยังไงเดี๋ยวค่อยหาเลขเด่นมาตัดเอา โอ้ยเลขเด่นว่ะเลขดับค่ะ ก็เหมือนอย่างน้องๆที่ว่าติดตามป้าวันใหม่อะเนาะยังไงป้าวันก็ขอย้ำอะนะคะว่าเลขเด่นป้าวันอะ ป้าวันเน้นเลขเด่นนะคะเลขเด่นอะกระทืบมันมันอย่างเดียวนี่ไม่ต้องไปสนใจมันเรื่องอื่น กระทืบบึ้ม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 แบบไหนมันก็ได้เงินเหมือนกันน่ะสองตัวเนี่ยบางทีก็อาจจะหลุดมั่งอะไรมั่งแต่ว่าป้าวันก็ได้ปรับสูตรปรับเรื่อยๆค่ะ พอป้าวันเนี่ยก็ต้องนั่งดูอยู่แล้ว ถ้า วันไหนที่ว่าสองตัวป้าวันไม่เข้าอย่างเช่นลาวเนี่ยลาวนี่เมื่อวานหลุดกระจุยเลยนะของป้าวัน เนี่ยเวลาถ้าป้าวันนี้ถ้า ป้าวันหลายใจนะตั้งระลบตั้งระลบทุกทีเลยเลขต้องหลุด อ้าวแล้วไปเขียนหน่วยไว้ข้างบนอีกละโอ้ หน่วย ทุกทีเลยเวลาเขียนแล้วลบเมื่อวานเนี่ยป้าวันจับแล้วนะ สองสามแล้วคิดแล้วเนี่ยว่าสองนี่ต้องมา เสือกไปเอาสี่กับหนึ่งอยู่เลยเบลอจริงไง โอ้ยปวดหัวหนัก แต่ก็นั่นนะน้องนอยมันไหลเนาะเมื่อวานนี้หุ้นหุ้นกับนอยนะเมื่อวานหุ้นก็ไหลมากเลย นอยก็ไหลช่วงเช้านอยไหลหุ้นไหลอะเนาะเลขป้าวันนั้นนะให้น้องๆสังเกตดูนะถ้าว่าชุดลาวเนี่ยมันไปไหลฮานอย ก็ไปเวลาน้องๆไปลาวเนี่ยก็เบาๆหน่อยเพราะว่าเขามาไหลนอยแล้วไง ถ้าเขาไหลนอยแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยมาละไอ้ลาวอะ ยังไงก็เบาๆอ่ะเนาะถ้าว่ามันมาไหลนอยแล้วนั้น แต่ถ้าวันไหนเนี่ย ชุดลาวป้าวันเนี่ยเขาไม่ไหลเขาไม่มาเขาไม่ไหลไม่ไหลนอยใช่ไหมเราก็อัดได้แต่ถ้าเขาไหลนอยแล้วเนี่ยให้เบาๆที่สุดอ่ะ อืม มาไม่มาก็ไม่รู้อะ มาก็ถูกกันเนาะไม่มาก็ไม่ถูก เอ๊ะเจ็ดศูนย์เนี่ยชนกันจังอะนี่ ทำกี่ชุดกี่ชุดก็ได้แต่เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์นั่นนี่ จะมาได้หรือเปล่า ก็มีแค่นี้ อันนี้ก็จะเป็นหลักสิบป้าวันเขียนผิดทุกทีเลยป้าวันอะ อะค่ะน้องๆคนไหนชอบก็ลองพิจารณาดูนะคะ มีตัวเลขเลขดับตัวไหนเด็ดๆเด่นๆดังๆแม่นๆก็ตัดค่ะ น้องๆติดตามหลายสำนักก็ลองดูนะคะสำนักไหนที่ชนกับป้าวันก็ให้เก็บตัวนั้นไว้ ตัวไหนไม่ชนเราก็ตัดทิ้งไป แต่เลขดังอ่ะป้าวัน ก็อยากจะบอกน้องๆอ่ะเนาะเลขดังเนี่ยพยายามเบาๆเพราะว่า <coughs> กองฉลากตาเขาดี นะคะ กองฉลากตาเขาดีค่ะเขาคงไม่ออกให้เราหรอกเราพยายามหาเลขที่ว่ามันไม่ค่อยดังเลขไม่ดังเลขที่ว่าปานกลางอ่ะนะ ถ้าเราไปซื้อเลขดังเนี่ยแต่เดี๋ยวมันจะอันนี้หมด ถ้าถามประวานประวานศูนย์นี่มาได้ไหมก็ไม่แน่ศูนย์เผื่อบางทีแบบ เขาหนีเลขดังอ่ะเนาะ ถ้าตามสมุดใหญ่ป้าวัน ถ้าถามประวานประวันศูนย์มาได้ไหมศูนย์เนี่ยมีอยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เหมือนทุกงวดที่ป้าวันวิเคราะห์ให้อะนะเพราะว่าเขาอยู่ท้ายสุดของสมุดใหญ่ป้าวันเนาะก็อย่างที่ทุกงวดที่ป้าวันวิเคราะห์ให้อะ ถ้าถามว่าป้าวันหก หกมาได้ไหมหกก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เช่นกันค่ะ ถ้าถามประวันประวันสี่มาได้ไหมสี่เนี่ยอยู่ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะสี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะนะคะ ก็โอกาสที่ว่าเขาหนีเลขดังเอยอะไรเหมือนงวดที่แล้วเห็นไหมหกเนี่ยไม่น่ามาสักนิดเลยงวดที่ผ่านมาแต่เขาก็มาหกใช่ไหมอืมสองเนี่ยซึ่งไม่น่ามาเลยแต่เขาก็มาใช่ไหมอืม เนาะ ถ้าถามประวานประวานเจ็ดเนี่ยโอกาสมาได้ไหมเจ็ดนี่ห้าสิบห้าสิบค่ะคือเด่นที่สุดเจ็ดนะคะ แต่ถ้าลงในสมุดใหญ่ป้าวันแล้วเนี่ยถ้าสามสิบสองสูตรเข้ามาชนกันแล้วเนี่ยโอกาสที่มาเนี่ยได้ไหม เขาอาจจะหลุดได้นะคะ เพราะว่ากี่งวดมาแล้วที่ว่าเขาไม่มาเลยค่ะถ้าได้เยอะขนาดนี้นะ อ่าแต่ถ้าถามประวันสามนี่มาได้ไหมสามนี่โอกาสเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะนะคะสามนะคะโอกาสที่ว่าจะมาเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะแต่จะมาได้หรือเปล่าป้าวันก็ไม่รู้ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขาดังด้วยเนาะ เขาดังด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะเดี๋ยวป้าวันพอป้าวันมาทำอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวป้าวันก็ค่อยมาวิเคราะห์ให้เนาะว่าเลขตัวไหนมาได้หรือไม่ได้เนาะเดี๋ยวยังไงน้องๆก็ ฟังป้าวันวิเคราะห์แล้วก็ค่อยไปจดใส่สมุดไว้ว่าตัวไหนมันกี่เปอร์เซ็นต์ ความเป็นไปได้มันมาได้ไหมอะไรยังไงเนาะ เออถ้าถามว่าป้าวันป้าวันชอบชุดไหนป้าวันชอบมากเลยเออมันชนกันทุกชุดเลยนะเนี่ย แต่ศูนย์เนี่ยเปอร์เซ็นต์มาเนี่ย คือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่แน่เพราะว่าอะไรมันก็ไม่มีอะไรที่ว่าแน่นอนน่ะเนาะ ไม่มีอะไรที่แน่นอนค่ะ เออเพราะว่าตัวเลขเนี่ยกองฉลากมันไม่มีดับเนาะแต่ว่าชนกันทุกชุดเลย เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมาล่างหรือมันมาบน อืม ถามป้าวันป้าวันชอบชุดไหนป้าวันชอบชุดนี้กับชุดนี้นี่ชอบชอบ แต่สามหกเนี่ยมันมายากแต่ความเป็นไปได้เนี่ยก็โอกาสสูงค่ะก็ไม่รู้อะเนาะอาจจะมาหรืออาจจะไม่มา ก็ได้เนาะ เพราะว่าถ้าถามป้าวันเนี่ยความเป็นไปได้เนี่ยคือสูงค่ะนะคะเจ็ดเนี่ยมีเจ็ดกับสามเนี่ยโอกาสเนี่ยเจ็ดเนี่ยห้าสิบห้าสิบค่ะสามเนี่ยโอกาสมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะสามนี่นะ เพราะว่าดูตามสมุดใหญ่บ้านป้าวันเนาะเอาค่ะน้องๆแคปค่ะ ยังไงก็ถ้ามีเลขดับตัวไหนที่ว่าเด็ดที่ว่ามันชนกับป้าวันก็ตัดออกมาค่ะ เนาะ ตัดออกมาแล้วเราก็จะเหลือไม่กี่ชุดละแต่เดี๋ยวอ่าอันนี้ชุดที่หนึ่งเนาะ ชุดที่หนึ่งใช่ไหมอืมใช่ ชุดที่หนึ่ง เดี๋ยวชุดที่สอง ป้าวันจะเอาไปลงช่องป้าทองพารวยอะนะคะ ถ้าน้องๆอยากรู้ว่าชุดที่สองของป้าวันเนี่ยจะมาเลขตัวไหนอะไรตัวไหนเนี่ยก็ลองไปดูที่ช่องป้าทองพารวยนะคะเพราะว่าป้าวันเองก็ต้องกระจายคลิป ลงช่องอะเนาะทำไมอย่างนั้นก็ช่องอะเขายังไม่ค่อยดันคลิปเราขึ้นมาซึ่งถ้าเขาไม่ดันคลิปเนี่ย น้องๆก็จะเสียโอกาส เห็นคลิปเนาะอืม ก็ยังไงก็ลองดูก็เหมือนอย่างถ้าว่าศูนย์ของป้าวันเนี่ยโอกาสมาเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราก็ตัดออกไปเนี่ยเห็นไหม ศูนย์เนี่ยตัดเราก็จะเหลืออยู่สี่ชุดเห็นไหม ก็ไม่เยอะ ไม่ยาก น้องๆก็ฟังจากที่ป้าวันวิเคราะห์อ่ะเนาะเหมือนอย่างหกเนี่ยหกเนี่ยเปอร์เซ็นต์มาได้กี่เปอร์เซ็นต์นะอ่าเจ็ดมาได้กี่เปอร์เซ็นต์ น้องๆก็ฟังป้าวันวิเคราะห์อ่ะเนาะอืมเนี่ย หรือไม่อย่างนั้นถ้าสามเนี่ยเปอร์เซ็นต์มาเยอะเราก็เอาสามค่ะเอาแถวสามนี่ นะคะก็มีไม่กี่ชุดเห็นไหมเลขในกองฉลากเนี่ยไม่มีดับนะคะเพราะว่าไอ้ที่ป้าวันเอามาวิเคราะห์ให้เนี่ยเพียงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะมาเนี่ยคือมันน้อยอะค่ะนะคะไม่ใช่ว่าเลขดับค่ะเลขไม่ดับค่ะนะคะกองฉลากไม่มีเลขดับนะคะ เพราะว่าเพียงแต่ว่าเราวิเคราะห์ออกมาว่าความเป็นไปได้ที่เขาจะมาน่ะมันมีกี่เปอร์เซ็นต์มีมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอันไหนที่เปอร์เซ็นต์เยอะเราก็ตัดเอานี่มีแต่สามนี่เห็นไหม เราก็เอาสามถ้าน้องๆชอบเจ็ดน้องๆก็เอาแถวเจ็ดนี่เห็นไหม ซึ่งมันไม่ยากอ่ะอืมเนาะ ไม่เห็นยากไหนถ้าน้องๆชอบเจ็ดสามน้องๆก็จัดไปที่เจ็ดสามเลยค่ะ นะคะชอบอันไหนก็คือเอาอันนั้นค่ะไม่ต้องไปซีเรียส เออก็ชอบอ่ะเออก็จะซื้อมาไม่มาออกไม่ออกก็เรื่องของมันน่ะ <laughs> เนาะเอาค่ะน้องๆค่ะป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเนาะ ยังไงน้องๆก็พิจารณาดูนะคะป้าวันก็แค่เอามาแบ่งปันให้ นะคะ เลขน่ะจะมาหรือไม่มาป้าวันก็ไม่รู้ค่ะนะคะถ้าป้าวันรู้ป้าวันซื้อเองหมดค่ะนะคะ ก็ยังไงเหมือนน้องๆในกลุ่มอ่าเลขวิ่งหวยซองก็เหมือนกันเนาะแนวทางหวยซอง ก็ประมาณวันที่สามสิบเอ็ดประมาณเที่ยงคืนน่ะเดี๋ยวป้าวันจะให้แอดมินเขาทำการรันส่งให้ทุกคนนะคะ เพราะว่าเลขซองสายมาเลเนี่ยเขาส่งมาให้ป้าวันประมาณสองทุ่มครึ่งเนาะ สองทุ่มครึ่งกว่าป้าวันจะเอามาวิเคราะห์กว่าป้าวันจะเอามาจับกับตัวเลขของป้าวันกับเพื่อนอีกอะไรอีกก็ คงใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะเนาะก็คงไม่เลทไปมากกว่านั้นแหละ เนาะ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่อั้นอยู่แล้วป้าวันคิดนะยังไงก็ไม่คือมันไม่เคยตรงกับเลขดังสักทีอ่ะเนาะ ส่วนมากเห็นไหมน้องๆเห็นไหม ก็หลายงวดแล้วเนาะตั้งแต่งวดที่ว่าป้าวันให้หนึ่งให้หนึ่งให้หนึ่งให้สองให้หนึ่งให้สองอ่ะเนาะ ที่ว่าช่วงนั้นป้าวันเอามาแบ่งปันให้ มันก็ไม่ได้ตรงกับเลขดังอ่ะเนาะอืมไม่เคยตรงกับเลขดังสักทีซึ่งเราก็ซื้อได้กันหมดเหมือนงวดที่ผ่านมาก็ไม่ตรงนะกับเลขดังเนาะเราก็ซื้อกันได้อะคือไม่ต้องรีบอ่ะ เพราะเลขเข้ามาเนี่ยคือมันไม่ตรงกับเลขดังอยู่แล้วก็อย่างเช่นงวดนี้ป้าวันคิดนะ ก็คงจะไม่ตรงอีกนั่นแหละเพราะว่าที่ผ่านมาที่ป้าวันให้ให้แล้วก็เอามาแบ่งให้หน้าช่องด้วยแล้วก็ลงไอทางอ่าหวยซองด้วยเนาะ ตอนที่ว่าเจ้าของเขายังไม่สั่งห้ามทีอะเนาะ ป้าวันก็เอามาแบ่งหน้าช่องให้ก็ไม่เคยตรงกับเลขดังนะอืม ก็ห้างวดเนาะห้างวดห้างวดหกงวดเนาะ ห้างวดหกงวดเนาะเลขเขายังไม่หลุดเลยนะอืม ก็ถือว่าโอเคเนาะอย่างเช่นงวดนี้ก็เหมือนกันนะงวดที่แล้วเนี่ย ถ้าสายวิ่งนะบอกว่าเฮกันสนั่นนะนะ คือมาล่างมาบนเพราะว่าอ่าป้าวันจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่ง ดับร้อยป้าวันชนกับเด่นล่างนะคะ อย่างเช่นงวดที่ผ่านมาคือดับร้อยบนชนกับเด่นล่างอืมเลขเนี่ยอาจจะมาใช้เลขตัวเดียวกันนะคะงวดนี้นะเลขซองมาเลยเนี่ยถ้ามาชนกับของป้าวันนะอาจจะขึ้นบนขึ้นล่างใช้ตัวเลขร่วมกันเหมือนอย่างกับงวดที่ผ่านมานี้ก็ได้นะคะ อืมเราก็มีโอกาสที่ว่าจะได้สองเด้งอ่ะถ้าว่าเลขมันมาในลักษณะชนกันแบบนี้นะคะ แต่ไอ้ดับร้อยป้าวันเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมาได้ไหมป้าวันคิดนะ แต่ถ้ามาเขาอาจจะใช้ตัวเลขร่วมกันเนาะ อืมอาจจะเหมือนงวดที่ผ่านมาที่ว่าศูนย์หลักร้อยใช่ไหมแล้วก็มาศูนย์หลักสิบล่างเนาะ เออที่เราวิ่งกันอะก็คือเรา โอ้โหอัดแบบเต็มๆเหมือนอย่างน้องๆอะเนาะ ก็หลายคนเนาะทักมาบอกป้าวัน ที่อ่าเลขป้าวัน ที่เลขป้าวันจับชนกับเพื่อนนะเนาะ ที่เลขป้าวันจับชนกับเพื่อนใช่ไหมป้าวันก็จำไม่ได้ที่มันชนกันอยู่ที่สองและศูนย์เนาะ ที่มันชนกันอยู่ที่สองและศูนย์เนาะอย่างเงี้ย น้องๆก็จำไว้เนาะน้องๆที่ว่าอยู่ในกลุ่มหวยซองอะเนาะ อยู่ในกลุ่มแนวทางซองถ้าว่าเลขป้าวันกับเพื่อนเนี่ยจับมาแล้วมาชนกันอย่างนี้อ่ะแล้วก็ชนกับอาเลขซองสายมาเลมาให้เนี่ยก็คือให้น้องๆใช้สองตัวเลย ทั้งวิ่งทั้งกระทืบอ่ะเนาะ เพราะว่าน้องๆอ่ะหลายคนมากทักมาบอกป้าวันป้าวันหนูเอาเลขที่ว่ามันชนศูนย์กับสองของป้าน่ะหนูเข้ากระทืบหนูเข้าวิ่งเข้าลูดหนูได้เยอะมากป้าว่ะอืมป้าวันก็ดีใจด้วยเนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวน้องๆก็ค่อยดูกันเนาะถ้าป้าวันส่งเลขให้แล้วเนี่ยซึ่งทุกงวดเนี่ยป้าวันก็จะเขียนติดไว้ให้ว่าเลขของเพื่อนป้าไอลาฮิมกับของป้าเนี่ยเลขชนอะไรกันมั่งเนาะ อืม ถ้าชนกันยังไงเดี๋ยวป้าวันก็ค่อยจับมาชนแล้วก็จะทำให้เหมือนอย่างกับงวดที่ผ่านมาเนาะ ก็เราโอกาสที่ว่าเราจะได้สองเด้งสามเด้งเนี่ยมันดีกว่าซึ่งเราลงทุนแค่ครั้งเดียวอะแต่ว่าเราได้หลายเด้งเนี่ยมันคุ้ม เหมือนน้องอีกคนหนึ่งอะก็ทักไลน์มาบอกป้าวันน่ะเนาะหนูเอาสองตัวของป้าวันที่จับชนกันกับของเพื่อนแล้วก็ชนกับสายมาเลเนี่ยป้าหนูใช้นี่เกือบหมดเลยอีกงวดนี้หนูคงจะหมดแล้วล่ะป้าอ่ะอืมป้าวันก็ดีใจด้วยเนาะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้มันมีแหล่งตรงไหนที่ว่ามันแม่นมันเป๊ะเดี๋ยวป้าวันจะไปสรรหาขุดไปขุดไปคุยไปค้นมาให้มาแบ่งปันให้น้องๆเนาะ อืมยังไงก็รอกันสักนิดเนาะก็ยังเหลืออีกหลายวันเลย เนาะเอาค่ะน้องๆค่ะน้องๆแคปนะคะน้องๆเอาตัวเลขตัวไหนไปหาซื้อหาลอตเตอรี่อะไรไว้ก็ขอให้น้องๆโชคดีกันนะคะชอบชุดไหนก็เอาชุดนั้นแต่อย่าซื้อหมด ซื้อหมดถ้าถูกแล้วเราขาดทุนนะคะเอาค่ะ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ